เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki dot co dot th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ เริ่มปีใหม่กับทีมยอดเยี่ยมแห่งปี ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า นักเตะสุดเทพที่จะเข้ามาเติมความแข็งแกร่งให้กับทีมของคุณ ร่วมโหวตได้แล้ววันนี้พร้อมกิจกรรมและของรางวัลอีกมากมาย เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพฤหัสบดีครับก่อนเกมที่ยูไนเต็ดจะลงเล่นศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเรอัลโซเซียดาดในค่ำคืนนี้คืน พฤหัสต่อศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคมเวลาตีสามครับวันนี้มีความพร้อมก่อนเกมมาฝากกันนะครับคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงรวมถึงบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมและก็ข่าวภายในทีมต่างๆครับมีเรื่องของสิ่งที่น่าจะเป็นข่าวดีครับของยูไนเต็ดสามสิ่งมาฝากกันด้วยนะครับแล้วก็ รอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องข่าวซื้อขายมีมาฝากกันสองดีลด้วยนะครับอาจจะเป็นข่าวที่เกี่ยวเนื่องต่อเนื่องมาแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับวันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านไหนสะดวกสนับสนุนการสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้ขอบคุณมากครับบทสัมภาษณ์โอมาริมพูดถึงหลากหลายประเด็นนะครับเขาก็บอกถึงแผนงานในช่วงหลังจากนี้จนถึงซีซั่นหน้าบอกว่าเรามีแผนชัดเจนครับในฤดูกาลถัดไปแล้วก็รวมถึงยูโรปาลีกในซีซั่นนี้ด้วยเรารู้ว่าเราสามารถไปถึงการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับคุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมันอาจจะเปลี่ยนแผนหรือว่าเปลี่ยนแผนก็ได้นะครับ เรื่องการทำงานร่วมกับบอร์ดบริหารเนี่ยก็ราบรื่นดีเขาก็บอกว่าผมรู้ในเรื่องการสนับสนุนของบอร์ดอยู่แล้วครับเคยคุยกับพวกเขามาหมดทุกอย่างแล้วพวกเขามาหาผมในห้องแต่งตัวแล้วก็พูดต่อหน้า สาธารณชนต่างๆรวมถึงสื่อครับถือเป็นเรื่องดีสำหรับโค้ชอย่างผมจริงๆตั้งแต่วันแรกที่ได้ทำงานที่นี่และได้รับการสนับสนุนจากทุกคนภายในทีม อโมริมพูดถึงความสัมพันธ์กับเซอร์จิมด้วยบอกว่ามันดีตั้งแต่วันแรกเลยครับดีมากๆเราตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ต่อกันรู้สึกถึงการสนับสนุนจากบอร์ดนะครับโดยเฉพาะเซอร์จิมเรดคลิฟเรามีการพูดคุยอย่างจริงใจตรงไปตรงมา บทสัมภาษณ์ที่เซอร์จิมพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ ค่าเหนื่อยนะครับแล้วค่าตัวมีนักเตะที่ ไม่ดีพอที่อมริมยกตัวอย่างแล้วก็อ้างอิงถึงคาเซมิโร่ด้วยเนี่ยว่าจะเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าอมริมก็บอกว่า คาเซมิโร่เนี่ยชนะมาทุกอย่างแล้วครับได้แชมป์มาทุกอย่างแล้วทุกคนสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกโฟกัสอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่หลายๆคนคิดรวมถึงความคิดของเขาครับแล้วคนอื่นก็อมริมไม่ได้ตอบชัดเจนนะครับแล้วก็อยากให้นักเตะได้พัฒนาขึ้น ส่วนการที่มีนักเตะได้รับค่าจ้างหรือว่าค่าเหนื่อยมากเกินไปหรือว่าสูงเกินความพอดีเนี่ยแล้วก็มีฝีเท้าที่ไม่ดีพอเนี่ยอมรินก็บอกว่าถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย ทุกคนรวมถึงผมเองนะครับแล้วก็นักเตะต่างทำผลงานได้ไม่ดีในฤดูกาลนี้ผมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเราก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน เรื่องการสร้างสนามใหม่นะครับที่มีการประกาศยืนยันว่าจะสร้าง New Trafford เนี่ยในความจุ หนึ่งแสน ที่นั่งก็มีความเป็นห่วงหรือความกังวลจากกลุ่ม Manchester Supporter Trust หรือว่า มัส นะครับบอกว่า ข่าวเรื่องการสร้างสนามใหม่เนี่ยประกาศหลังจากที่มีการประท้วงใหญ่แค่สองวันเท่านั้นรวมถึงเกี่ยวกับการปรับค่าตั๋วขึ้นด้วยแถลงการบอกว่าทุกคนเนี่ยต่างรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีและใหญ่ที่สุดสำหรับสโมสรของเราครับกับการสร้างสนามใหม่ภาพรวมดูน่าตื่นเต้นแต่ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับราคาของตั๋วในปีหน้าเนี่ย รวมถึงผลงานย่ำแย่อย่างต่อเนื่องของทีมในสนาม รายรับรายจ่ายในสโมสรโอกาสที่ยูไนเต็ดจะขายนักเตะเยาวชนคนสำคัญข่าวพวกนี้เนี่ยอาจจะสร้างคำถามได้มากกว่าคำตอบที่ชัดเจนครับสิ่งที่สโมสรทำเป็นสิ่งที่จำเป็นในการลงทุนนะครับและก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆรวมถึงการสนับสนุนด้วยแต่แฟนๆยังคงกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทั้งเรื่องค่าตั๋วที่เพิ่มสูงขึ้น ผลักให้แฟนบอลท้องถิ่นเนี่ยออกจากสนามไปหรือเปล่าทำให้บรรยากาศในสนามซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยเปลี่ยนไปไหมรวมถึงมีการเพิ่มภาระหนี้ให้สโมสรที่ต้องแบกรับตลอด ยี่สิบ ปีหลังจากนี้ มันน่าจะมีงบประมาณที่สูงมากในการลงทุนครับและก็ไม่ได้ลดลงในเรื่องของรายจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่แฟนๆก็ตั้งคำถามกับบอร์ดบริหารเกี่ยวกับการแถลงสร้างสนามใหม่หลังจากที่มีการประท้วงแค่สองวันนะครับถ้าจำเหตุการณ์กันได้เนี่ยแมนยูไนเต็ดทำแบบนี้อยู่บ่อยครั้งครับในหลายปีก่อนก็จะมีการประท้วงแล้วก็จะมีการแถลงใหม่หรือว่าหานักเตะคนใหม่เข้ามา กลบกระแสที่แฟนบอลประท้วงนะครับอย่างเคสก่อนหน้าในช่วงหลายปีก่อนก็เอาเอดิสันคาวานี่เซ็นสัญญาฟรีมานะครับทำให้กระแสแฟนบอลเนี่ยซาลงไปแต่ก็ต้องบอกว่าคาวานี่มีผลงานที่ดีครับในช่วงนั้นแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะ มาดูความพร้อมก่อนเกมที่จะเจอกับเรอัลโซซิดัดนะครับในค่ำคืนนี้โรเบร์ต อมริมให้สัมภาษณ์ว่าเมสันเมาส์ กลับมาซ้อมแล้วนะครับแต่ยังไม่พร้อมในเกมนี้นะครับยังต้องรอไปก่อนก็ยังคงเร็วเกินไปที่จะลงสนามขณะที่แฮร์รี่แม็กควายยังไม่พร้อมครับ หวังว่าเขาจะลงเล่นได้ในวันอาทิตย์เจอกับ เลสเตอร์นะครับส่วนเลนี่โยโรยังเจ็บอยู่ครับก็ไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้เหมือนกันจะมีการเปลี่ยนแปลงเซนเตอร์ค่อนข้างแน่ แล้วก็ มาริโอกาเต้กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับเป็นอีกคนที่ comeback กลับมาต่อจาก โทบี้คอลเยอร์ครับที่กลับมาก่อนหน้านี้น่าจะลุ้นมีชื่อในเกมนี้อยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับโดยที่แพทริกโดกูไม่ได้ติดโทษแบนในเกมฟุตบอลยุโรปนะครับลงเล่นได้เพราะฉะนั้นน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแผงหลังแน่นอนมาดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นอังเดรโอนาน่าครับหลังจากที่ทอมมี่ตันและก็อัลไทวินียังเจ็บอยู่ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมนะครับ กองหลังสามคนมีโอกาสจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟครับ มาไตเดลิกและก็นุซามัสลอุยครับวิงแบ็กสองฝั่งดาโลอยู่ขวาฝั่งซ้ายเป็นแพทริกดอกูคู่กลางเนี่ยอยู่ที่อูกาเต้จะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่กับบูโน่แฟร์นันเดสเหมือนเดิมแต่ถ้าอูกาเต้ลงได้น่าจะขยับบูโน่ไปยืนบนนะครับเล่นกับเลโดกานาโชแล้วก็ หน้าเป้าโจโฉเซิร์กซีมีโอกาสจะได้ออกสตาร์ทก่อนและมูสฮารุนที่ผลงานยังไม่ค่อยดีโดยที่ตัวสอดแทรกตรงกลางคนหนึ่งถ้าอูกาเต้ลงไม่ได้อาจจะขยับเอริคเซ่นขึ้นไป support ด้านบนกับกานาโชนะครับแล้วก็ถอยบูโน่ลงมาต่ำเล่นกับคาเซมิโร่ส่วนสำรองเนี่ยมีโอกาสจะใส่ เพิ่มจากเกมที่แล้วนะครับเพราะเกมที่แล้วเนี่ยใส่มาแค่เจ็ดคนในเกมที่สเปนเกมนี้ดูจากรายชื่อที่ซ้อมเนี่ยมีโอกาสจะให้ดาวรุ่งหลายคนติดทีมอยู่ที่มานั่งสำรองเหมือนกัน รายชื่อนักเตะที่ซ้อมร่วมกันตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวมีอังเดรโอนาน่าอาร์แฮริสันและเดมอสมีสามผู้รักษาประตูครับกองหลังมีดาโลมัสลาอุยเดลิกลินเดเลฟแฮเวนเฟรดริกสันดอกูและก็อาร์มาสครับเฟรดริกสันนี่เป็นกองหลังเยาวชนจากชุด ยู สิบแปด นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเล่นในชุดที่สูงขึ้นกองกลางมีคาเซมิโร่ครับมานูอูกาเต้คริสเอริกเซนทบี้คอลเยอร์เจมส์แคลอนแจ็คเฟชเชอร์เมสันเมาส์แล้วก็บูโน่แฟนเดสครับส่วนตัวรุกด้านบนลามุสไฮลุนโจชูเซ็กซีอเลโนกานาโชแล้วก็ชิโดโอบีโดยที่ชิโดโอบีไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ลงทะเบียนใน list A list หลักของฟุตบอลยูโรปาลีกแต่เขาก็ซ้อมกับทีมตามปกติ มาดูข่าวอื่นเพิ่มเติมครับภายในทีมคริสวิลเลอร์จากเดลิเมลบอกว่ายังมีความเป็นไปได้ที่เจดอนซานโชเนี่ยอาจจะได้กลับมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึง หากเชลซีตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดตามที่ตกลงกันไว้ในเงื่อนไขนะครับซึ่งสโมสรเชลซีเนี่ยจะต้องเสียค่าปรับราคาที่สูงมากๆถ้าพวกเขาเลือกจะไม่เซ็นสัญญากับซานโชตามดีลที่เกิดขึ้นตัวมูลค่าที่ตกลงกันไว้คือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับถ้าเชลซีใช้ออปชั่นก็ต้องจ่ายยูไนเต็ด ยี่สิบห้า ล้านมาดูเรื่องของสิ่งที่โชคดีกันบ้างครับและน่าจะเป็นทิศทางในแง่บวกหลังจากนี้ สาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยมีข่าวมาแล้วว่าชิโดโอบีเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติเดนมาร์กชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นครั้งแรกแล้วนะครับหลังจากที่ลงสัมผัสเกมในทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ดไปถือเป็นการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับใน ขุมกำลังของกองทัพปีศาจแดงชิโดเนี่ยมีเชื้อสาย ไนจีเรียด้วยนี่ครับแม้ว่าจะเกิดที่เดนมาร์กก็ตามซึ่งเขาเลือกลงเล่นให้กับเดนมาร์กชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อมาครับถ้าใครได้ฟังบทสัมภาษณ์เซอร์จิม ที่สัมภาษณ์กับ บี บี ซี เนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่ผมว่าแฟนผีน่าจะอุ่นใจได้แน่นอนนะครับคงจะ มองถึงอนาคตของทีมได้อย่างสดใสนะครับเขาบอกว่าเขามีงบประมาณเสริมทัพให้อโมริมแน่นอนนะครับในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าก็ต้องมีการขายออกด้วยเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับซึ่งดูแล้วอันนี้อาจจะเป็นแนวทางระยะยาวที่รับผิดชอบร่วมกันกับการสร้างสโมสรแล้วก็ผมว่าเซอร์จิมตรงไปตรงมามากในการสัมภาษณ์เขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจกับบอร์ดบริหารผิดพลาดไปในการที่เลือกปลดเทนฮากกลางฤดูกาลนะครับเพราะจริงๆแล้วมีข่าวว่าจะปลดตั้งแต่ตอนจบซีซั่นแล้วแต่ก็เพื่อการวางรากฐานที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งเซอร์จิมแรตคลิฟก็ยอมรับแบบแมนๆในเรื่องนี้ และอย่างสุดท้ายครับที่มีข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนแล้วนะครับ หลายๆคนก็ลุ้นข่าวนี้อยู่ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงครับแกลลี่โอดิสคอยกับจิมม็อกซันนะครับแพทย์ของสโมสรเนี่ยจะอำลาทีม หลังจากนี้ในช่วงจบซีซั่นซึ่งการที่ทั้งคู่ออกจากทีม ทำให้มีความประหลาดใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าพวกเขาทั้งคู่ถือเป็น แพทย์ที่มีประสบการณ์นะครับแต่ก็โดนข่าวโจมตีต่อเนื่องจากแฟนบอลว่าเขามีส่วนทำให้นักเตะเนี่ยไม่ฟิตแล้วก็บาดเจ็บจนกลายเป็นทีมที่ขาดผู้เล่นกำลังหลักไปหลายคนแต่คริสวิลเลอร์ที่รายงานเรื่องนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วทั้งคู่ไม่ได้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้นักเตะบาดเจ็บกว่า หกสิบ เคสในช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผลักดันวางรากฐานเรื่องของทีมแพทย์อย่างแข็งแกร่งเพื่อพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดการบาดเจ็บเนี่ยมาจากหลายปัจจัยทั้งลงเล่นต่อเนื่องขุมกำลัง squad depth ไม่เพียงพอครับทั้งสองคนตัดสินใจว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะอำลาทีมครับซึ่งรายงานบอกว่าทั้ง เกลลี่โอดิสคอยและก็จิมม็อกซันเนี่ยจะยังทำงานต่อไปก่อนเพื่อให้งานเนี่ยไม่ขาดช่วงนะครับแล้วก็สโมสรจะหาตัวตัวแทนของเขาเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากนี้ก็ค่อยอำลาทีมไปซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมองได้สองมุมครับมุมหนึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่าเกี่ยวกับทีมแพทย์จริงๆครับแต่มุมหนึ่งก็อาจจะไม่เกี่ยวเพราะมันก็มีหลายเคสที่ โอดิสคอยเนี่ยทำให้นักเตะกลับมาฟิตได้อย่างเช่นช่วงนัดชิง ฟุตบอล เอฟ เอ คัพปีที่แล้วนะครับวารานกลับมาจับคู่กับมาร์ติเนซได้บางเคสก็สุดวิสัยจริงๆคือโชคร้ายในอาการบาดเจ็บแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาอาจจะต้องถูกเพ่งเล็งจากแฟนบอลครับซึ่งพอเปลี่ยนแปลงทีมแพทย์หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าดีขึ้นหรือเปล่าถ้าดีขึ้นก็จะทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีทิศทางในการทำทีมและก็พาสโมสรไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นได้ดีกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะผลงานในลีก คืนนี้มารวมพลเชียร์กันครับในเกมสำคัญศึกยูโรปาลีกเจอกับโซเซียดาด ในช่วงดึกๆหน่อยนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านไปติดตามในการพากย์ เอฟ ซี Online ของผมด้วยในวันนี้ครับที่ช่องและเพจ อี เอ Sport เอฟ ซี Online Thailand นะครับก่อนที่จะมาเชียร์แมนยูไนเต็ดกันหวังว่าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ